มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนบัดนี้โอ้ ได้เวลาแล้ว น้ำซุปก่อน แล้วกรอกแขนเสียเสียก่อนพี่น้อง นี่ครับ โอ้โห เอาทั่ว ปิ้งหนูอบโพนพี่น้อง ปีนี้ผมก็สิได้กินนะครับเด้อ ฉีกขาตุ้ยเข้าไปไงเลย แล้วก็สูตรพิเศษอีกครับ ใส่อาหาร ต่างประเทศจักหน่อยหนึ่ง มาม่า โอ้ ว่ามันสุดเท่านั้นเด้อบัดนี้เด้อ มื้อนี้ก็มีผักอัน แล้วกินอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเบิ่งเฟื่องปลา มื้อนี้แจ่วบ่ได้เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ก็เลยเป็น นี่ล่ะผมรู้สึกว่ามันนี่เผ็ดๆจักหน่อยหนึ่ง คำว่าอบโพนนี่เบิ่งเอาโลดพี่น้อง บ่ได้ออกจากอย่างแนวดิ จ้า ครับพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ผักกระถินอ่อนนำแน่ เนี่ย ตัวส่วนนี้บ่ต้องกินพี่น้อง มันสุกก็ตาม เอาออกซะก่อนเด้อ ไปหันบัด ส่วนนี้กินได้ครับ ดึงยาวๆออกมาเลยเนี่ย ตัวนี้เป็น ไส้แก่ของมัน อันนี้บ่เอา แต่ว่าส่วนนี้นี่กินนี่พี่น้องเนี่ย อัน โอ้ย อย่าว่ากันจังซี่เด้อ อย่าดราม่าหลายล่ะ เพราะว่ากิน ผมมักกินแบบนี้เนาะครับเนาะ เอาเป็นโตเลย ชนิดที่ว่าบ่ต้องคั่วขี้ออก แต่ว่าส่วนในขี้แก่เอาออกอยู่ดอกนะ แต่ว่าไส้อ่อนนี่เอา พี่น้อง บวกกับมาม่าจักหน่อยหนึ่ง โอ้ มันขดลงมายังๆคือกันเดี๋ยวนี้ เอา เหตุผลคือว่ามันมีน้ำยังจักหน่อยหนึ่งว่าติ น้ำอันนี้แหละครับเนี่ย เข้ากันพอดีเลย เอาตัวนี้ก่อน พวกมัน โอ้ มันตับพี่น้องเอ้ย บัดนี้ นะ เบิ่งไปเบิ่งมาเดี๋ยวบ่คือดอกพี่น้อง เอาน้ำของมาม่าใส่เข้าไป มันจะออกมาจั่งซี้แหม แล้วบัดนี้ ปนกับมันหนูนาลงไปนำกันพี่น้อง บ่แม่นทอดจั่งซี้ฮะ ทอดบ่แม่นแล้วฮะ เดี๋ยวปิ้งแหม นะ พ่อใส่หัวหมูเนาะ ออกมันๆ สไตล์ของกินหนูนะคะ รู้ไหม เห็นไหม มันออกคือกันนี่ ว้า อันคันว่าจั่งซั้นก็ขอเปลี่ยนชื่อเรื่องเด้อพี่น้องเด้อ บ่ปิ้งหนูอบโพนดอกผมว่า มันเป็นทอดหนูอบโพน เพราะว่ามันหลายซะเหลือเกินแหม เนี่ย ส่วนจั่งซี้กินบ่ได้ครับ แต่ว่าสิกินมันก็กินได้อยู่แหละวะ แต่ก็บ่กินครับ นี่คือผงเยี่ยวหนู เนี่ย เห็นว่าเป็นใสๆ เนี่ย เดี๋ยวออกก่อน ว่ามันสิแตกบ่แตกอันนี้กินบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิเป็นลูกอันนั้นอันนี้บ่ได้ว่าไปอีก นะว่ามัน บ่เรียกมือบ่ได้ ใบบัวบกแก้ช้ำในก่อนน้อง ว้า ช่วงนี้เขาฤดูหนาวเด้อพี่น้องเด้อ เขาฤดูหนาวแล้ว ผู้ใดบ่มีคู่ก็เฝ้าหาเด้อพี่น้องเอ้ยมันหนาวเด้ยามคืน กอดผู้ใดน้อให้เนาะ โอ้ เว้าไปเว้ามาก็ถืกตัวเจ้าของเองพี่น้อง <laughs> อยู่กอดผู้ใดแล้วยามมื้อคืนหนาวๆปานนี้ มีแต่ไปหาหนู กอดหนูสิดิ บ่ได้กอดนะกินอย่างเดียว กินเลยบ่เรื่องหนู หนูนาพี่น้องหนูนา มันแก้ได้อีหลีเด้ ใบเฟื่องปลากับใบบัวบกพี่น้อง นะ มันแข็งดีหน่อย โอ้ยมันตับเนาะพวกตับเนี่ย มาม่าแค่นี้นี่ก็เผ็ด ตามเป็นแก้วเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โห มึงใส่ ไอ้วัน มันออกขมลำๆพอดี เพราะหนูช่วงนี้มันกินแต่หญ้าพี่น้อง แต่พวกหอยพวกปูนี่มันก็บ่ค่อยได้กินไปดอก คิดว่า เพราะว่าตอนผมไปหาอยู่นั่นมีแต่ปลาหญ้าคา ปลาหญ้าหวาย กับข้าวเหี่ย ข้าวที่เพิ่นเกี่ยวบ่เบิดนะครับ ผมมันพอดีแบบ โอ้ย กินแต่มาม่าหลาย ลืมกินข้าวอะ มา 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 พี่น้องมา ถ้าผู้ใดมักแบบนี้ครับ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้นำเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามคลิปต่อไปครับ หาลางเทื่อมันอาจจะมีช็อตเด็ดหลายกว่านี้อีก เฮ้ย ช่วงนี้เนี่ย เดี๋ยวนะ มา เดี๋ยวหางสน กับหนังจักหน่อยหนึ่ง สุดที่เท่านั้นพี่น้อง จักว่าจักปีแล้วบุพี่น้องเอ้ย กว่าผมจะได้กินหนู ถึงฤดูกาลจั่งค่อยได้กินเนาะครับเนาะ ไปหาหางเอาแบบธรรมชาติ แต่ว่าบางครั้งบางทีเนี่ย ผมก็ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่เนาะ ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาหาอยู่หากินปานใด บ่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปปานใดเด้อครับพี่น้อง จั่งใดก็ได้ติดตามต่อไปครับผม พรานศักดิ์พาเลาะท่ง ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เอ้ย สองปูโกพี่น้อง ไป